เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ 20 เมษายน 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เช้านี้เราจะมาพูดข่าวเกี่ยวกับเจลีกนะฮะ นัดที่เจ้าเจชนาธิปสงกระสินจะพบกับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน เรามาดูข่าวกันดีกว่าครับ ชนาธิปบัญชาเกมให้คอนซะลุ้นดวลธีราทร พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างคอนซาโดเร่ซัปโปโรพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับผม เรามาดูผลงานล่าสุดของคอนซาโดเร่ก่อนนะฮะ วันที่ 17 มีนาคม คอนซาโดเร่แพ้คาชิมะแอนท์เลอร์ไป 3-1 วันที่ 30 มีนาคม คอนซาโดเร่แพ้นาโกย่าแกมปัสไป 4-0 วันที่ 6 เมษายน คอนซาโดเร่แพ้โออิตะทริตะไป 2-1 วันที่ 10 เมษายน คอนซาโดเร่ซัปโปโรชนะโชนันเบมเร่ไป 4-1 นะฮะ และวันที่ 13 เมษายน เซเรโซโอซาก้าแพ้คอนซาโดเร่ซัปโปโรไป 1-0 นะครับ ส่วนฝากฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ ในวันที่ 17 มีนาคมนะครับ แพ้โออิตะทรินิตะไป 2-0 นะฮะ วันที่ 29 มีนาคม เสมอกับซากานโตสุไป 0-0 วันที่ 5 เมษายน ชนะอุระวะเรดไดมอนด์ไป 3-0 วันที่ 10 เมษายน เสมอกับวีวาเรนนากาซากินะฮะ 2-2 นะครับ และวันที่ 13 เมษายน เสมอกับนาโกย่าแกมปัสเอสนั่นเองนะครับ โดยผลงานที่เจอกันล่าสุดนะฮะ ก็วันที่ 11 สิงหาคมปี 61 นะฮะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะคอนซะไป 1-0 นะครับ วันที่ 5 ตุลาคม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะคอนซะไปอีก 2-1 นะฮะ แล้วก็วันที่ 6 มีนาคมปี 62 นะฮะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเสมอกับคอนซาโดเร่ซัปโปโรไป 1-1 นั่นเองนะครับ โดยสถิติโดยรวมของฝั่งคอนซะนะฮะ มีโอกาสยิงประตูไป 11 ครั้ง ยิงเข้ากรอบไป 4 ครั้ง ยิงไม่เข้ากรอบไป 7 ครั้ง แล้วก็สร้างโอกาสในการบุกไป 80 ครั้งนะฮะ แล้วก็โอกาสบุกที่สร้างความอันตรายไปทั้งหมด 43 ครั้ง ส่วนฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ 30 ครั้ง ทำฟาวล์ไป 20 ครั้ง เตะมุมไป 1 ครั้ง ล้ำหน้าไป 3 ครั้ง ใบเหลือง 2 ครั้ง แล้วก็จำนวนการเปลี่ยนตัวนะฮะ ก็เปลี่ยนไปทั้งสิ้น 6 คนนั่นเอง ส่วนทางฝากฝั่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะโอกาสยิงประตูไป 10 ครั้ง ยิงเข้ากรอบไป 6 ครั้ง ยิงไม่เข้ากรอบไป 4 ครั้ง ถูกบล็อก 1 ครั้ง สร้างโอกาสในการบุก 111 ครั้ง โอกาสบุกที่สร้างความอันตรายก็คือ 84 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะฮะ 70 ครั้ง ทำฟาวล์ 14 ครั้ง เตะมุม 12 ครั้ง ล้ำหน้าไม่มี ใบเหลือง 1 แล้วก็จำนวนการเปลี่ยนตัวเท่ากันกับคอนซะนะฮะ ก็คือ 6 ครั้งเท่ากันนะครับ โดย 11 ตัวจริงที่จะลงเล่นในนัดนี้นะฮะ คอนซะจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับผม โดยได้แก่ กูซุนยุน ชินโด มิยาสวะ ฟุคุโมริ อาราโนะ ฟูคาอิ ซูกะ ลูคัส เฟอร์นันเดส ไอเนซัน โลเปส ชนาธิป สงกสิน และมูซาชิ ซูซูกินั่นเองนะครับ ส่วนฝากฝั่งของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะฮะ ก็ได้แก่ไฮรากิ อิคุระ ริคุโตะ ไทอาโกะ มาติน ชิโนสุเกะ ฮาทาคานะ ธีรทร บุญมาทัน ทาคุยะ ยูกิ จุน ฮาวาโนะ เทรุฮโตะ เอดุก้า และมากัส จูเนียร์ ส่วนตัวสำรองนะฮะ ก็ได้แก่ ปาร์คซุงยุน ดูสัน โคโตะ ทากาฮิโร่ เคลเตะ ทาดานาริ แล้วก็อิเปอินะฮะ คนสุดท้ายก็เป็นชินโนสุเกะนะครับผม โดยทัศนคตินะฮะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ผลงานของพวกเขาใน 2 เกมที่ผ่านมานั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยม แต่เรื่องของเกมรับนั้นแน่นอนว่ายังคงมีปัญหาทั้งเกมในบ้านและเกมนอกบ้าน พวกเขาถูกทำประตูมาทั้ง 2 เกม ส่วนทางด้านทีมคอนซะ ฟอร์มการเล่นในระยะหลังที่ผ่านมานั้นค่อนข้างดีมากๆ โดยมีตัวขับเคลื่อนเกมที่ดุดันและทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นมั่นใจได้ว่าเกมนี้ลุ้นกันขี้แตกแน่นอน ส่วนใครจะได้ดีกว่าใครนั้น ก็ต้องย่อมดูการที่เกมนะฮะ โดยแอดมินนั้นเชียร์กันที่คอนซะนะครับ อาจจะชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 1-0 นะครับในนัดนี้ ยังไงเราก็มาเตรียมเชียร์กันนะฮะ ก็เตะเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม โดยเป็นการเตะในบ้านของคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั่นเองนะครับ เจชนาธิปสงกสินนะฮะเตรียมนำพลพรรคคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะฮะเปิดบ้านลุ้นการมาดวลกับพี่ชายสุด love อย่างธีราทรบุญมาทันหรือเจ้าอุ้มนั่นเองนะฮะว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะส่งลงเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับผม ศึกเจลีกนัดที่ 8 ของซีซั่น 2018 ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายนนี้ มีคู่ที่น่าสนใจอย่างมากโดยคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะฮะจะกลับไปเล่นที่บ้านอย่างซัปโปโรโดมเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตามเวลาประเทศไทยก็คือ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง True Sport HD 2 จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดกันให้ชม โดยเจ้าบ้านหลังจากปลดล็อกไม่ชนะใครมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันก่อนบุกไปเชือดเซเรโซโอซาก้าไป 1-0 นัดก่อนน่าจะวางแผนเด็ดให้ชนาธิปสงกสินซึ่งจะเจอกับซีเก่าอย่างโคจิมิโยชิที่ช่วยกันปั้นเกมรุกจนทีมสามารถคว้าอันดับที่ 4 ในตารางเป็นหนแรกในรอบ 20 ปีฤดูกาล 2018 ได้สำเร็จนั่นเองซึ่งโอกาสจะเจอกับธีราทรบุญมาทันนั้นต้องลุ้นเช่นกันว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะส่งลงหรือไม่แต่ 3 แนวรุกจะใช้เคอิตะเอนโดประจำการฝั่งซ้ายให้เทรุฮิโตะนางาซาวะอยู่ฟากขวาและกองหน้าตัวเป้าเป็นมาโกสจูเนียร์ที่ยิงไปแล้วทั้งสิ้น 4 ประตูจาก 7 เกมนั่นเอง เอาละครับผมเลือกฝั่งกันนะฮะว่าจะแดงหรือน้ำเงินนะฮะคอนซะหรือโยโกฮาม่านะครับผม มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ ซัปโปโรเผยชนาธิปกระตุ้นรายได้สูงสุดประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว ทีมคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะฮะทีมในศึกฟุตบอลเจลีกต้นสังกัดของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินล่าสุดสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าสโมสรของคอนซาโดเร่ซัปโปโรประกาศผลประกอบการเตะหลักสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั้นทีมในศึกเจลีกวันของญี่ปุ่นหลังจากที่เลื่อนชั้นสู่เจลีกวันเมื่อปี 2017 ก่อนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าอันดับที่ 4 ของตารางเจลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อฤดูกาล 2018 ที่ผ่านมานี้เอง โดยล่าสุดคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะฮะได้ประกาศผลประกอบการยอดขายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมเมื่อฤดูกาล 2018 ที่ผ่านมาว่า มีการเปิดเผยว่ายอดขายแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ก็คือ 2.988 พันล้านเยนหรือประมาณ 848,981,647 บาทนั่นเองซึ่งชนาธิปสงกระสินก็เป็นหนึ่งส่วนสำคัญของการร่วมสร้างความสำเร็จครั้งนี้ด้วยของคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะครับ ก็ดีใจกับชนาธิปด้วยนะคะที่เป็นเหมือนกับไอดอลของเด็กๆของฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับและก็ประเทศไทยด้วยครับผม มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ ฐิติพันธ์อาจคัมแบ็กเยือนกัมบะนิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นะฮะมีโอกาสคัมแบ็กสู่โออิตะทรินิตะซึ่งจะออกไปเยือนกัมบะโอซาก้าโดย True Sport HD 2 จะถ่ายทอดสดให้ชม 2 คู่ในเกมที่ 8 ของเจลีกของปี 2019 วันเสาร์ที่ 20 เมษายนนี้เช่นกัน โดยอีกหนึ่งเพลงแข้งไทยที่หยุดสถิติการเล่นเจลีก 2019 ไว้ที่ 6 เกมรวดอย่างฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์หลังจากแมตช์ที่ผ่านมาซึ่งโออิตะทรินิตะเปิดบ้านโออิตะแบงค์โดมสามารถเอาชนะนาโกย่าแกมปัสไปแบบเบาๆ 2-0 จนขึ้นมาอยู่หัวตารางคะแนนนั่นเอง ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายนนี้เจ้านิวก็มีโอกาสสูงที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งในตำแหน่งตัวจริงของกองกลางเชิงรับร่วมกับเรียวสุเกะไมดะพร้อมกับตัวหลักอย่างคาโอรุทาคายามะและโนริอากิฟูจิโมโตะกองหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้วเป็นกอบเป็นกำซึ่งนัดนี้พวกเขาจะออกไปเยือนกัมบะโอซาก้าอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนมี 6 คะแนนเหนือกว่าโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวที่จะนำทัพมาโดยยาสุฮิโตะเอนโดตัวปั้นเกมรายคามพร้อมด้วยคาซุมะวาตานาเบะอดีตรุกกี้ทีมชาติญี่ปุ่นที่จับคู่กับอาเดมิสันในการล่าตาข่ายตามเวลาประเทศไทยก็คือ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport HD 2 ครับผม และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ 20 เมษายน 2562 โดยชายบ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ